โอเคไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นละกล่องชิ้นนี้มันโหดร้ายเกินอะดูดิโอเคโอเคผมจะคุยกับมัมอีกรอบแล้วก็ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างโอเคคูจะคุยกับกูจะคุยกับมึงถามถึงเลื่อนจรดันตันโอเคโอเคโอเคเขาช่วยผมไว้นอกจากนั้นทั้งหมดที่ผมสามารถบอกคุณได้ก็คือชีวิตของผมจะแตกต่างอย่างชิ่นเชิญถ้าไม่มีถ้าไม่มีเขามันช่วยอะไรอยู่วะถามสิ่งที่เกิดขึ้นละโอเคอย่างน้อยคะแนนผมก็ยังเยอะ5้ารอยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นายลำเ้นแล้วนะพ่อนุ่มนี่นายกำลังพูดกับคนรับใช้สาธารณะอยู่นะมึงกำลังคุยกับคนของกระทรวงอยู่นะพูดคิดเหรอว่าฉันไม่สามารถจัดการกับคุณได้ฮะไอเด็กโงดเพิ่งขึ้นไอ้ลูกไอ้ลูกหนูกระทรวงมันน่าจะเป็นแบบไอ้เบสกระทรวงแน่เลยอะคุณจะต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปโลกจะเปลี่ยนไปอีกไม่ช้าและจะไม่มีที่สำหรับคุณอย่างคุณโอเคไม่รู้ผมทำอะไรไปแต่โอเคผมเข้าใจได้รับโทรศัพท์ยอมรับสายส่วนตัวสวัสดีครับนี่จอร์นดนตัน คุณเ,เบอร์ฉันมาจากไหนหน่วยนของเรามีเพื่อนอยู่ทุกที่นะครับทั้งหมดที่ผมต้องการก็คือคําอธิบายเรื่องของคุณที่กคุณกําลังพูดถึงผมมีครอบครัวแล้วผมต้องรู้ด้วยนว่าผมกำลังเจอกับอะไรเรากำลังทําให้โลกหน้ายอยู่ขึ้นเขามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันอย่างที่คุณรู้รัฐบาลปัจจุบันไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงหน่วยของคุณชื่ออะไรอ,อ๋อพวก New Tomorrow นะมีการเคลื่อนไหวใหม่ทำไมคุณพูดประชดล่ะครับ เราอาจจะได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันนะคุณสามารถหาเงินได้เพื่อครอบครัวของคุณแล้วแต่ฉันไม่ยอมรับข้อตกลงกับนายละแล้วรายง,งานตัวนายไปที่เกระทรวงผมเกรงว่าการปฏิเสธของคุณจะนําไปสู่ผลกระทบที่ไม่พึงนประสงค์นสนะสำหรับเราทั้งคู่นะย้ํานะผมมีเพื่อนอยู่ทุกที่ครับผมว่าแล้วเชียวมีบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังคาพูดของคุณคุณมีลูกขราบและดังนั้นคุณก็ต้องรู้การเสียสละตัวเองเพื่อนคนรุ่นต่อๆไปหมายความเมื่อไงแล้วคุณละ่ะจะยอมเสียสละเพื่อนคนอื่นไหมเหมือนกับผม มันจะเป็นหรอกเ้าคุณก็แค่ตกลงพร้อมที่จะช่วยเราผมว่าผมคงไม่มีทางเลือกใช่ไหมคุณต้องการอะไรหาอพาร์ตเมนต์ในตึกที่แสนวิเศษของคุณให้กับสหายผู้ซื่อสัตย์ของเราเขาชื่อแอนโทนีบูเกนเขาจะอยู่ที่ตึกประมาณหนึ่งสัปดาห์ถามเรื่องเขาเป็นใครแอนโทนี <Anthony S 2> มีความสำคัญต่อหน่วยงานเรามากเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการตีพิมพ์และจะพิมพ์โบชัวร์รับรองของรัฐบาลปัจจุบันเราเป็นนี่กับคุณนะถ้าคุณซ่อนเขาไว้เขาเหมือน,ม,นมันวางแผนจะไปโจมตีโรง,งงานเว้ยใกล้ๆตรงนี้แหละ โอเควะ่ะมันผมต้องให้ที่อยู่ของไอแอนโท a สแอนโทสแอนโทสจะมาโอเคโอเคโอเคขอคุยกับลูกก่อนนะผมทนไม่ไหวแล้วพ่ออีกวันในเมืองผมจะแขวนคอตายลูกต้องการคำแนะนำไหมผมอยากออกนอกประเทศพ่อผมจะไม่อยู่ที่นี่ผมรู้สึกว่าตัวเองโง่ขึ้นทุกวันแล้วไม่มีทางที่จะเอาตัวรอดไปได้เลยแล้วลูกจะไปไหนล่ะ เพื่อนร่วมงานของผมคนหนึ่งบอกว่าเขาต้องการผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญในความสามารถของผมในนอตบูเรียและผมจะจบการศึกษาที่ดีได้ได้ที่นั่นโอเคเหมือนลูกเราจะหนีออกาจากประเทศเพื่อไปศึกษาที่ต่างประเทศโอเคเหมือนในลูกชายเหมือนในลูกชายเราเนี่ยมันต้องการเงินสองหมื่นเพื่อจะหนีออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปแบบศึกษาเป็นโอ้โหมันตั้งใจเรียนจัดเลยหรือไอ้ลูกเราเนี่ยซึ่งสิ่งที่มันจะไปอ่ะน่าจะไปมันจะ ไปเหมือนประเทศเหมือนประเทศมันอ่ะ,ม,อะมันจะมีทั้งตอนเหนือตอนล่างเว้ยซึ่งถ้าผมจาไม่ผิดนะเหมือนมันจะไปตอนเหนือแต่ว่าพ่อตัวเราอ่ะได้บอกว่าตอนเหนือกับตอนล่างอ่ะมันแบบมันต่างกันสุดข,ขั้วเลยแบบหน้ามือกับหลังตีนอ่ะพ่อก็เลยไม่อนุญ,ญาตเออแต่ตอนเนี้ยสองหมื่นผมว่ามันเยอะเกินอ่ะเยอะเกินความจำเป็นจริงๆนะเอา้าไอเด็กเชี่ยนี่ออกไปแล้วอ่ะ ไอเด็กเชี้ยนี่ออกไปแล้วก็ย้ายเข้าสิครับนี่ไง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 อันนี้คืโอโวมีมีเยอะจังอะ่ะอันนี้กาลังมองหาที่เช่าสถานะว่างงานบนารรลักษ์หน้าตาเป็นเด็กเลยโรวิยนาเหมือนทุกคนกําลังประกอบอาชีพอยู่ในโรงงานหมดเลยอะ่ะโอเคน่าจะคนนี้แหละอืมผมว่าผมย้ายเข้ามาเลยนะเข้ามาไอหนูอุย้ยไอเชี่ยย้ายปุ๊บโทรปับ๊บกูว่ามึงมีตายทยุกที่จริงๆละกูเชื่อละ รับโทรศัพท์อย่ารับสายส่วนตัวขอบคุณนะรับจะจะส่งเงินในบัญชีของคุณแล้วนาช่วยสหายกลูเบิร์กให้ดีที่สุดเท่าที่จะทําได้ะไดนะเขาไปกราลังเสิอที่สำคัญนะช่วยเรากับสารัของเราคุณเข้าใจไหมอือโอเคผมเข้าใจแล้วโอ้ยผมไม่เคยสงสยัยในตัวคุณเลยผมจะโทรหาคุณนี่สองสามวันนะเพื่อดูว่าคุณเป็นยังไงบ้างโอ้สามพั 3, นเนาะโอ้โหรวยละไอ้หีห้อะไอ้เชี่ยมันมีแต่ใจท่านจริงวะช่วงเน,นี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะขอคุยด้วยหน่อยสิคุณคุณยา ออผมคือคาวนะันเป็นเจ้าของบ้านอะ่ะผมชื่อแอนโทนกลูบิกยินดีที่ได้รู้จักออเพื่อนของเราบอกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตีพิมพ์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยผมเดาว่าเราไม่มีเพื่อนกันหรอกนะออข,ขอโทษสลหรับรบกวนเวลาของคุณนะผมไม่รู้ว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไรไอ้ขี้ยนี่มันสายลับมันพยายามจะเดี๋ยวผมต้องต้องนั้นก่อนวะอยากค้นบ้านมันอะ่ะอยากรู้ว่าบ้านมันมีอะไรบ้างเพราะแต่หมออยู่ปะ หมออยู่โอเคโอเคผมขอขายข้อมูลก่อนแล้วกันอย่างน้อยผมก็ต้องใช้ตังอ่ะผมก็ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นนายเลโออยู่ชั้น5้าเป็นชายสภาพสมบูรณ์อยู่คนเดียวอาชีพเป็นช่างคลึงไม่รู้คืออะไรแต่เขามีข้อมูลประมาณนี้ขอรับนะ8แ5บาทอิ่มวะไอ้เชี่ยเฮ้ยมีปืน ไอ้ชิลุงมีปืนว่าแปลกแปกลกแล้วโอเคโอเคผมต้องไปค้นห้องลุงอีกรอบวะลุงไม่มีปืนอะปืนแบบปืนเบิ้มเบิ้มอะ่ะกูเห็นนะกูเห็นนะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ลุงลุงอยา่าลุงอยา่าโอเคอยู่ไหนอยู่ใต้เตียงเปล่าวะอืม ข้อมูลเอาไม้หมดไอ้ที่ลุงนั้นมีปืนะแต่บรรู้เก็บไว้ตรงไหนอ่ะท่านผู้ชมลูกบอลโอเคโอเคไม่มีหนังสือขอคุยหน่อยขอคุยหน่อยผมมีเน็กไทด์มาแล้วผมผม,ผมขโมยไม่ได้แล้วฉันเจอเน็กไทสีเขียวให้คุณด้วยคุณชอบไหมแน่นอนขอบคุณครับผมชอบมากอ่ะนี่สามร้อย พลเมืองมาร์กลานิกรายงานติดสินบนของเจ้าหน้าที่คุณพยายามที่จะเข้าถึงเอกสารถาวร์บนสมเสมอร์โอเคสามพันไม่น่าจะเจ็บปวดสำหรับผมเท่าไหร่แค่สามพันโอเคแล้วผมก็ต้องอันไหนแล้วนะบังคับให้ลีโอเนี่ยลงทุนในนี้โอเคทำยังไงดีอะโอเคเหมือนยังทำอะไรกับมันไม่ได้นี่องตวนองตวนองตวนองตัว,ตวเฮ้ยทำอะไรอะ ทำโปสเตอร์ชวนเชื่อผมเห็นนะอองตวนคุณทาโปสเตอร์ชวนเชื่ออืทําเป็นป้ายโฆษณาเลยองตวนไอเ้เชี่ยเถอะไอ้เชี่ยมันจะระเบิดอ่ะมันจะระเบิดโรงงานอ่ะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าเราตัดไฟแต่ต้นลมได้ป่าว่ะแบบว่าตัดไฟแต่ต้นลมอ่ะไม่ให้มันไปอน,นั้นต่อะพี่ลองดูพี่ลองดูพี่ลองดูดิดดดดโรงงานระเบิดแน่ไม่รู้อะผมเลือกทางนี้แล้วอ่ะองตวนเออแอนโทอยู่อยู่ชั้นสี่ คำสั่งแยกเหรอมึงทําโฆษณาชวนเชื่อ66038ในวันที่หนึ่งซึ่งกูมีหลักฐานโอเค่ะรายง,งานการปฏิเสธข้อมูลไม่ถูกต้องเรื่องนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครอ,องของรัฐบาลคืออะไรอ่ะโทศรศัพท์ฉุกเฉินเหรอคำสั่งจากกระทรวงหนะ้าขอบคุณสำหรับความระมัดระวังนะคราว แต่อย่างไรก็ตออกมาชื่อองตัวนะไม่ใช่ตัวอย่างไรก็ตามองตัวบุกินเป็นตัวแทนของเราเ <Ooh, S 1> ขาทำงานนอกเครื่องแบบมาหลายปีแล้วอย่าขัดจังหวะหน้าที่ของเขาเขาอาจจะออกจากตึกคุณในไม่ช้าเราจะส่งโบนัสของคุณไปยังบัญชีของคุณอีกไม่ช้าอุย้ยพนักง,งานรัฐบาลอุย้ยคุณเป็นพนักง,งานรัฐบาลก็ไหนบอกตัวใหญ่เชียวนะพ่อหนุ่มขอคุยด้ยหน่อยดิ พูดคุยเกี่ยวกนันเท่าไไม่เอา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 ,เอาถามสิ่งที่เขาต้องการเออคุณต้องการอะไรไหมฉันต้องการของสามชิ้นนะ่ะเพื่อจะทําทงานให้เสร็จฉันจะขอบคุณมากเลยนะถ้าคุณเอากันไกลกับสีไม้ฉันนะโอเคกันไกกับสีเหรอกันไกกับสีถ้าผมจําไม่ผิดเหมือนห้องเราจะมีนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหากันไกให้ใจเย็นหน่อยหนูกันไกกับสีถ้าผมจําไม่ผิดเหมือนเหมือนเราจะมีนะพี่บอกว่าเอาลุงไปแล้วเหรอ นี่ไงสีลับสีกับกันไกลถ้าผมจำไม่ผิดกันไกเหมือนเหมือนเคยเห็นนะในห้องเราอะโอเคโอเคโอเคขอขอไปซื้อกับไอตัวนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยกันไก่เก้าบาทโอเคไมต้องเอาแล้วอซื้อกันไก่ดีกว่าล้วก็วิทยุให้สามีภรให้กับภรรยาที่รักแล้วก็ยานอนหลับยานอนหลับสี่ร้อยบาทโอเค ทีรักผมได้วิทยุมาละคุณซื้อวิทยุมาแล้วเหรอฉันเลือกจุดให้แล้วนะโอเคผมซื้อมาแล้วเลือกบนได้แล้วนาะยแอนนานี่เอาวิทยุของคุณขอบคุณนะโอเคได้วิทยุมาแล้วไม่คุ้มเลยแม่งทำเพื่อมียไม่คุ้มเลยวะคุยถึงเรื่องกล่องอะไรอยู่ในกล่องในห้องทํางานคุณเหรอรับอย่างน,น้อยเขาก็เป็นเป็นภรยาเราอะเราเรื่องกล่องผมตกลงที่จะส่งมอบกล่องอนะแต่ว่าจริงแล้วผมเก็บมันไว้ตัวเองนะผมอยู่เพื่อครอบครัวนะทีรักช่วงเวลาที่ยากลำบากมันต้องทําให้เราตัดสินใจทําสิ่งที่ยากลำบากนะครับฉันแค่หวังว่าามมมมมันจะไ่่ีีผลทตา ผมจะจัดการกับผูที่ตามมาเองไม่ต้องห่วงเห็นนะ,ะฉันภูมิใจในตัวเธอนะมานี่มาที่รักฉันต้องการจะจูบคุณโอเคแล้วก็วิมันอยู่บ้านป่าวอะ้ย้อยอยชี้ห้องนี้ไม่มีใครอยู่ห้องนี้ไม่มีใครอยู่ก็โดนโดนนะครับเดี๋วว่าโดนนะครับซื้อกล้องมาสองอันเลยโดนนะครับ โมเดลลิ่งก็โดนไม่รู้ว่าข้อมูลเป็นสิ่งสําคัญมึงเป็นสายลับของรัฐบาลส่วนกูเป็นสายลับของห้องเช่าแห่งนี้เพราะฉะนั้นโดนหมดอ่ะมีปลาผิดกฎหมายมีเทนนิสไข,ข่ควงขมโมยแม่งเลยอุย้ยพลาสติกพลาสติกพลาสติกต้องคุย,ยกับพลาสติกเหลือสมชั่วโมงพลาสติกลูกเออพูดถึงสลับทิศนะพ่อไม่มีเงินจริงจรงอน ตอนที่พ่ออายุเท่าลูกนะพ่อพลิกดินหาไม้แล้วมันก็สนุกดีด้วยพ่อพ่อทรยศลูกอะดังนั้นลูกจะไปป้นธนาคารแล้วออกมานามเมืองแห่งนี้อย่าลืมเอากระป๋อใบใหญ่ไปด้วยล่ะพ่อคิดว่าผมล้อเล่นเหรอได้ผมจะทำมันให้ดูเฮ้ยเฮ้ยไอ้ลูกไอ้หนูลูกไอ้ไอ้กูว่ามันเอาจริงว่ะรุ่นนี้ไอ้ผมว่ามันเอาจริงเว้ยรุ่นนี้ไม่พูดเล่นอ่ะผมพูดเลย เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วรถเรียบร้อยรถกูเดินไปแล้วโอเคผมว่าผมคงทำอะไรกับลูกผมไม่ได้แล้วลูกผมแบบไอ้เหี้ห้าวเกินอะ่ะแม่งของเงินทีละแบบก็ต้องรับกรรมที่ตามมานะลูกแม่งทำตัวภัยสังคมเกินขอทีละสองหมื่นสองหมื่นกูจะเอาเงินจากไหนคุณขอบางอย่างนะขอคุณมากให้สีขอบคุณมากโอเคให้สีแล้วก็ให้กันไกล เอางกาไปด้วยขอบคุณมากเลยโอ้โหโอเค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 พูดถึงเรื่องการทำงานพวก New Tomorrow อ่อฉันเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวทันทีที่คุณเข้าร่วมน่ะโอเคมันตีมึนมันตีมึนแล้วถ้าถามแน่นอนฉันทำงานกับรัฐบาลประชาชนทุกคนทำเพื่อโอเคโอเคโอเคมันพยายามจะตีเนียนแต่กูรู้ไงกูรู้ไงไอ้ช่เหลือแค่สองเราแล้ว่ะสวัสดีครับคุณมีข้อมูลให้ฉันไหม อันนี้คืออะไรอ่ะไอจอนมันโทรมาหาเราเลยวะท่านผู้ชมเราจะบอกว่าองตวนเนี่ยรู้สึกมันชื่อองตวนนะองตวนมันทํางานให้กับรัฐบาลกับบอกไปเลยว,ว่าโอเคองตวนมันปกติดีกับอันนี้คืออะไรอ่ะด้วยคําสั่งเหรอคืออะไรอ่ะชื่อ,อยากกดมากๆโอเคเออไม่รู้ว่ากดอ๋อเหมือนมันขู่เราเหรอโอเคไม่รู้ว่าแต่กูได้เงินฟรีอ่ะใช่ปะ่ะโอเคกูได้เงินฟรีแล้วก็โอเคโอเคเอ่อองตวนสบายดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นข่าวดีวันสําคัญกำลังจะมาถึง องตวนจะออกวันนี้อย่าพลาดหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้ล่ะว่าไงพูดถึงเรื่องโรคนอนไม่หลับคุณต้องการอะไรใช่ฉันเจอเครื่องออช่วยนอนแล้วมันจะช่วยคุณได้นะโอ้คุณช่างสูงส่งจริงๆมันเป็นงานของฉันที่จะดูแลผู้เชา่านะโอเคเอาไปอิ่มอิ่มเอม,อม,อมซะโอเคเหลือแค่อันนี้แล้วอุ๊ยออกเลยเหรออุ๊ยเสร็จภารกิจปุ๊บออกเลยเหรอขอคุยด้วยหน่อย ถามมาขต้องการอะไรคุณต้องการอะไรอีกไหมฉันต้องการคำแนะนําจากคุณคาวฉันสับสนอะฉันได้เงินกว่าฉันในวันนี้แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันสาติการมันได้อย่างถูกต้องให้คําแนะนาจากหน่อยคราวฉันจะใช้เงินกับมันยังไงดีโอชิบหายแล้วแล้วแม่งแปลงโง่ด้วยไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมขอไปดูก่อนแล้วกันอันนี้ก็คือถ้าที่ผมไปดูนะมันคือการลงทุนในเบอร์รี่ฟาร์มท่านผู้ชมก็คือมันแนะนําให้ลีโออะไปเปิดฟาร์มเว้ย เอาเงิน1นึ่งแสนไปเปิดฟาร์มซะกับอีกอันหนึ่งก็คืออันที่2ก็คือไปลงทุนในฟาร์มเนื้อของไอ้คนที่จะมาหลอกเอาเงินมันอ่ะและอันที่3าก็คือเหมือนลงลงทุนในเงินต่างประเทศซึ่งลงทุนในต่างประเทศถ้าผมจําไม่ผิดมันผิดกฎหมายเว้ยถ้าผมจําไม่ผิดนะมันนี่ไงไม่ใช่นี่เพลงนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันผิดนะที่จะแบบเงินต่างประเทศอ่ะซึ่งมันโดนแน่นอนอ่ะกับอันนี้เอาเงินไปฝากธนาคารมันก็ได้นะเอาเงินไปฝากธนาคารก็เงินเองอ่ะแต่มันดูแบบดูคอมมอนเซนต์เกินไปป่าว กลับอันนี้คือเอาเงินไปให้ญาติอ่ะมันกูแนะนํานะเพื่อนถ้ามึงมีเงินอ,ะ,อะเชื่อผมสงสารมันนะเว้ยเงินหนึ่งแสนน่ะแล้วก็โดนหลอกอ่ะเอาไปเปิดฟาร์มไหมเพื่อนเอาไปเปิดฟาร์มไกล,กลๆเลยเชื่อกูเนี่ยคุณคุณคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีเหรอแน่นอนแอปเปิลเป็นอนาคตของประเทศนี้พวกเขาจะทำให้เรามีชื่อเสียงในสักวันหนึ่งโอเคถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะะผมยืนยันใช่ผมแน่ใจกลับไปเปิดฟาร์มเถอะเฮ้ยมันจะไปแล้วอ่ะนิดหนึ่งนะ ขอเขียนารง่านก่อนขอเขียนไรง่านก่อนอ้าวเขียนไม่ได้แล้วไอเชี่ยไปแต่แล้วอดได้เงินฟรีพี่จ๋าอดได้เงินฟรีเลยอดได้เงินฟรีเลยอันนี้อะไร <PE> อ่ะเป็นึงงนะว่าไงมีอะไรหรือเปล่าคุณต้องการอะไรคุณต <PE> ้องการอะไรเหรอมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและ <aş. S 1> เป็นเรื่องส่วนตัวมากเลยครับเออผมค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องสอดสอดสองคนอื่นนะ ฉันกำลังคิดว่าฉันกำลังพิจารณาทางเรื่องของฉันนะลูกสาวฉันป่วยและฉันต้องการยาที่ไม่สามารถมีมันได้นะที่เรียกว่าอะไรเนี่ยฟิลิปน่าจะเป็นยาตัวอย่างอ๋อมันเหมือนสามีมันเหมือนจะกลับมาเว้ท่านผู้ชมแล้วก็เหมือนสามีมันน่ะกลัวปืนมากแล้วมันต้องการให้เราอ่ะเอาปืนให้มันแต่ว่าเราแบบจริงเหรอการครอบครองปืนมันผิดกฎหมายนะชีวิตฉันกำลังตกอยู่ในอันตรายได้โปรดฉันแน่ใจว่ามันไม่ไม่เป็นสมหาสำหรับคุณคราวคุณช่วยฉันทีได้ไหมพูดถึงปืนอย่างนั้นใช่ไหม ร้อ,องไห้ก็ผิดครับขอรับโทรศัพท์ก่อนขอรับโทรศัพท์ก่อนมันมีอะไรเกิดขึ้นเต็ียมไปหมดเลยโอเคจากกระทรวงเอ่อจากกระทรวงนะ่ะคราวเรามีข่าวร้ายมาให้ลูกชายคุณแพตริกสไตล์มีกาจส่วนร่วมในการปนธนาคารกลางและถูกตำรวจฆ่าตายโอ้ไม่ขอแสดงความเสียใจด้วยตั้งแต่ลูกคุณยังไม่บรรลุคุณจะถูกปรับห้าพันบาทพ่อมึงอ่ะกูจนเลยแพทริกเสียชีวิตแล้ว โอเคไปแล้วสองเลยแค่ผมกับภรรยาแล้ววะเชี่ยช่วยใครไม่ได้เลยนม่จดหมายแลวแปบนึงนะอ๋อเป็นข่าวของลูกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดดเดดเดดอัพนโอเคตายทุกคนแอนนาแอนนาครับแอนนาแอนเชี่ยท่านผู้ชม รันนี้ไม่อย่างเศร้าอ่ะแอนนาได้เสียชีวิตโอเคกูไม่เหลือใครแล้วตอนนี้ลูกกูตายเบื่ดชีวิตเป็นเราที่เป็นรันที่สั้นเป็นรันที่เศร้าจัดเลยอย่าบอกนะว่าเสียค่าทําโซบีกอะคลาสตายองตัวนเกิดอะไรขึ้นเออผมอยู่ในปัญหานะไอ้พวกนิวทูมอรลูมตามล่าผม ทำไมคุณเป็นคุณไปแค่ช่างซ่อมโรงพีไม่ใช่เหรอไม่เวลามารอเล่นแล้วเขาคุณก็รู้ว่าผมทํางานใ้กับรัฐบาลแต่คุณตัดสินใจที่จะไม่บอกเรนตันหรือว่าคุณไม่รู้ก็ตามแต่ไงมันก็เป็นงานของคุณที่คุณจะต้องรู้ในกรณีใดคุณต้องช่วยผมยังไงอะซ่อนผมอพาร์ตเมนต์ของคุณน่าจะดีที่สุดไม่มีใครคิดว่าผมจะกลับมาผมรับรองได้เลยว่ารางวัลนั้นงดงามแน่นอนคุณจะได้รางวัลที่ดีสำหรับความช่วยเหลือของคุณเขาโอเคแคเมนโอเคคุณอยู่ที่ออฟฟิศของฉันได้มองว่าคุณคงไปไม่นาาานนนนนหหรออกกะทททัััั้้้งงมดี่่่ฉตคคืแ2วเ โอเคดีเยี่ยมสุดยอดไปเลยมีอะไรให้เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยมีแต่เรื่องเลวร้ายว่ะคุณได้รับบินใหม่โอ้ไอ้เชี่ยงานศพกูก็ต้องโดนอย่างนั้นเหรอคุณต้องการอะไรพูดถึงปืนนี่ไงโอ้ขอบคุณมากเลยครับนสัญญาว่าจะไม่จะเราคุณไม่รู้เหรอว่าคุณทําอะไรให้ฉันโอเคได้มาเจ็ดร้อยไม่รู้คุ้มหรือเปล่าไม่รู้กูคุ้มหรือเปล่าได้มาเจ็ดร้อย แล้วก็ออมตัวนฉันจะอยู่ที่สักสองสามวันนะโอเคผมต้องรับผู้เช่ามาเพิ่มอะโอเครับใครเข้ามาดีอันนี้คืออะไรอ่ะอันเบิร์ดไนเกเร่มอหาพากเว้นที่ถนนกูชบอตจะจ่ายเงินไป็นจำนวนมากมีแผนที่จะอยู่ระยะยาวไม่มีคำถาม นี่ไงอันนี้ก็น่าสนใจนะมาเกเรตเธอต้องการเช่าพักเน้นในตึกเงียบๆเธอต้องการที่ที่ไม่มีเด็กไม่มีสามเด็กเล่นและไม่มีสุนัขอยู่ใกล้ๆมาเลยเข้ามาเลยกูไม่มีเด็กอะไรทั้งนั้นแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าครอบครัวผมเขาได้หายไปหมดแล้วไงล่ะเฮ้ยเศ้าอ่ะอุ้ยคุณป้าคุณป้ามาเกเรตเชี่ห้องนอนโลง่งๆที่ไม่มีภรรยาลูกสองอีกแล้วก็ลูกสาวกับลูกชายเีโคตรเศร้าอ่ะ อุ้ยองบูโนโนเอลเขาเป็นใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสันมีเก่าแน่เลยอะใช่ไหมใช่หรือเปล่าโอเคโอเคขอขอซองหน่อยขอซองหน่อยเฮ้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 ย อ um, ไอดอล่าไหนบอกว่าไม่ใช้ไงคุณได้รับข้อความใหม่ความงานสอบสำหรับแอนนาสไตรโอเคไอเชียกูเหลือตังค์อยู่เจ็ดร้อยโอ้โหโอ้โหดนูดนดนูนดูนแอนนาไม่ใช่แอนนาสิดอล่าไหนบอกจะไม่ใช้ความรุนแรงไง ว่าไงจอร์เดนตันสวัสดีครับคุณต้องอ่านหนังสือพิมพ์แล้วรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ควบคุมไม่ได้คนทรยศมันหนีไปได้นะฉัน,น่าเสียดายเราจะจ่ายราคาให้กับสำหรับข่าหัวของเขาคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างเขาอยู่ในห้องใต้ดินของฉันไม่ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเขาน่าละอายจริงๆก,กลับมาอยู่ในที่ที่คุณเคยอยู่เป็นแผนที่ฉลาดมากไม่มีใครนอกจากฉันที่จะตัดสินใจที่จะตรวจสอบอาการของคุณนะผมเชื่อคุณนะลาก่อนครับโอเคโอเคโอเค ไอเชี่ยมึงนอนโหดเกินอะ่ะมึงนอนแบบนอนตัวใหญ่เลยอะรับโทรศัพท์โอเคจากกระทรวงคำสั่งกระทรวงนะสายเขาคุณทําถูกแล้วที่ให้สหายพักพิงแค่ออ,องตวนการกระทำของเขาทําให้แรงงานล้มลายครั้งใหญ่อองตวนอูเบิกเป็นฮีโร่ช่วยหลีเลี่ยงการน้องเลือดเราจะพาเขาไปอีกสองสามวันขอบคุณมากอ้เ็นสามพันโอเคยังไงยังไงยังไงเฮ้ยทำไมจับโดนจับกลุ่มอะ นบอกว่าทำงานรัฐบาลไงหรือว่าเป็นแผนแค่แบบว่าอุ๊ยอ่านหนังสือก็โดนในป้าแบบว่าอ่านหนังสือเออแบบว่าจับกลุ่มเพื่อนนั่นเนี่ยคุณได้รับข้อความใหม่อีกแล้ว่ข้อความมันขึ้นมาไม่หยุดเลยนี่คือดอลลาร์มันดีกว่าที่จะอยู่ในคุปมากกว่ากับสามีฉันโอเคฉันมีความสุขและไม่มีวันลืมสิ่งที่คุณช่วยฉันเลยฉันถามสําหรับมรดกข,ของฉันจะถูกโอนไปยังชื่อของคุณอุ้ยก่อนที่บัญชีจะถูกแล้วครับ วิโดอลล่าอย่าเอาชนะภรรยาของคุณโอเคขอบคุณที่เตือนนะแต่ผมไม่มีภรรยาแล้วสิอุย้ยหมื่นหนึ่งอ,อยู่ๆกูจนกูนก็รวยกูจนกูก็รวยกูทำตัวไม่ถูกแล้วปะยูจดหมายปะ What the fuck อะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะโอเคมันเป็นเออ่เหมือนรถรถโฆษณาการรักชาติอะท่านผูน้ชม <So> ap, ดังชีพหาย bread and certificates of appreciation เอ่อสวัสดีผมครับผมคเจ้าของบ้านมีอะไรหรือเปล่าอ้เอ่อจัสตินนะจัสตินมาคูบิสนี่คือหน่วยงานโฆษณาชวนเชื่อเคลื่อนที่ตามตารางของเราเราจะอยู่ที่นี่เป็นเวลา4ี่วันขอให้สนุกนะครับสี่วันเนอะมันทํางานยังไงอะง่ายมากโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นวิทยุเคลื่อนที่ขนาดยักษ์ออกแล้วมึงไม่เบื่อมเหรอพวกเขาให้ที่อุดหูและนำเชื่อมหูกับเรานะ คนหูหนวกได้รับการรักษาเป็นพิเศษฉันบอกว่าฉันจะหูหนวกนะเอาละคุณปฏิเสธมันไม่ได้เหรอฉันทําไม่ได้เหลือแค่เรามาทำตามข้อตกลงมาทําข้อตกลงกันไม่มันเป็นการละเลยหน้าที่ของฉันอูให้เลยห้าร้อยหยุดปะลองจินตนาการดิล,ลองจินตนาการกดปุ่มเดียวถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้วเอาไปเลยห้าร้อยโอเคไอไอไอคนที่คุยง่ายวะอุ้ยโทษทีแต่ กุญแจของหน่วยงานโฆจณนาชวนเชื่อไม่เคลื่อนที่นะไม่ปรากฏในกระเป๋าของฉันเลยผมวิเศรรษไม่ทํางานนะเอา้ามันหลอกเงินกูมึงมันโจรไอเด็กเียไอจัสตินจาไห้นะเราจะฉลองวันเกิดของผู้นําที่ยิ่งใหญ่ของเราและจนถึงวันที่ดีเยเสียงดังเป็นบ้าเลยว่ะผมว่ามันเสียงดังเกินว่ะมันมีวิธีหยุดเลยโอเคแต่หยุดไม่หยุดไม่รู้ท่านผู้ชมแต่ว่าผมขอจบพาร์ทไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมดุดันมากผมไม่รู้ว่าผมอัดยาวเนี่ยมันได้กี่ EP พีนะแต่แบบ แปลไทยมันค่อนข้างที่จะแบบแปลกๆแต่ผมผมรู้สึกว่าเออเว้ยเกมนี้มันเรื่องมันค่อนข้างที่จะดุดันคน่อนข้างดีเลยโอเคท่านผู้ชมผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะชอบหรือไม่ชอบกัก็ฟีดแบ็กกันได้ขอเป็นวันที่ดีนะครับบ๊ายบาย